สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง inkeysbookpacker Channel นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อิงก็จะมารีวิวนะคะ นิยายนะคะที่เป็นแนวอียิปต์นะคะ ที่ช่วงนี้ก็ให้ความสนใจนะคะ เรื่องราวของนิยายฝั่งอียิปต์อยู่เยอะค่ะ แล้วก็เล่มนี้นะคะเป็นนิยายคลาสสิกนะคะ ที่คนที่ชื่นชอบอียิปต์น่าจะต้องชอบอ่านด้วยนะคะ กับนี่เลย นี่ค่ะ มนตราแห่งดารานะคะ งานจากคุณลักษณวดีนั่นเองค่ะ สำหรับนิยายมนตราแห่งดารานี่นะคะ ก็มีทั้งหมด 2 เล่มด้วยกันนะคะ เล่ม 1 แล้วก็เล่ม 2 นะคะ จะบอกว่าอ่านจบทั้ง 2 เล่มแล้วนะคะ แล้วก็ มีกลิ่นอายนะคะของความเป็นอียิปต์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวคร่าวๆนะคะของมนตราแห่งดารานะคะ ก็คือเรื่องราวของตัวละครในเรื่องนะคะ เกิดขึ้นที่อียิปต์เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็พูดถึงอียิปต์ยุคโบราณนะคะ ในสมัยของฟาโรห์รามเสสที่ 2 นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับฟาโรห์รามเสสองค์ที่ 2 ได้นะคะ ก็คือผู้ที่มีใบหน้านะคะถูกสลักอยู่ที่วิหารอาบูเซมเบลนะคะ แล้วก็ที่หุบผากษัตริย์ด้วย ใครที่เคยไปทัวร์อียิปต์นะคะ น่าจะเคยผ่านเคยเห็นกันนะคะ กับสถานที่สำคัญแห่งนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะคือยุคของฟาโรห์รามเสสที่ 2 ค่ะ แล้วก็ในเรื่องนะคะก็มีการเล่านะคะถึงระหว่างนะคะที่ ฟาโรห์นะคะได้ใช้นะคะข้าทาสบริวารเนี่ยในการสร้างวิหารอาบูเซมเบลนะคะ แล้วก็สร้างรูปแกะสลักที่หุบผากษัตริย์ด้วยค่ะ สองเล่มนี้นะคะก็จะเล่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณนะคะ ที่เชื่อเรื่องราวของการเคลื่อนตัวของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ แล้วก็ชาวอียิปต์นะคะในสมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าใช้ชีวิตนะคะอยู่ท่ามกลางทะเลทรายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้มากนะคะในการดูนะคะทิศทางการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะคะ แล้วก็ประกอบกับว่าชาวอียิปต์โบราณนะคะ มีความเชื่อว่าดวงดาวนะคะ แต่ละดวงที่เคลื่อนไปนะคะ อาจจะมีส่วนนะคะที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดชะตาชีวิตนะคะ หรือว่าชีวิตหลังความตายนะคะ ของชาวอียิปต์นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเล่มนี้นะคะมีการใช้ภาษานะคะที่สวยงามมากเลยนะคะ คือจะบอกว่าตอนแรกที่อ่านคำนำไปเนี่ยก็มีความคิดว่าโอ้เราจะอ่านนิยายเล่มนี้รู้เรื่องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าใช้ภาษาที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วก็มีลักษณะนามค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนแรกอิงก็งงไปเหมือนกันนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ พอได้อ่านไปคร่าวๆแล้วพอจับทางได้นะคะ ก็ค้นพบว่าอ๋อหลักๆเนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวตามชื่อเรื่องเลยนะคะ ก็คือมนตราแห่งดารานะคะ ก็พูดถึงกลุ่มดาวนะคะที่ ทรงอิทธิพลนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าถ้ากลุ่มดาวเหล่านี้เคลื่อนไหวหรือว่าเคลื่อนย้ายนะคะ มาอยู่ในจุดโคจรที่ถูกต้องเนี่ยจะสามารถสร้างมนต์บางอย่างขึ้นมาได้นะคะ เป็นมนต์อะไรก็อยากให้ไปอ่านกันเองนะคะ ก็เนื้อเรื่องส่วนใหญ่นะคะในนิยายเนี่ยก็จะเล่านะคะเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็การกลับชาติมาเกิดใหม่นะคะตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเนาะที่มีกระบวนการการ ทำมัมมี่ใช่ไหมคะเพื่อที่จะ หวังว่าวันหนึ่งนะคะดวงวิญญาณหรือว่าดวงจิตนะคะของผู้ที่ได้ตายไปแล้วเนี่ย จะรอวันฟื้นคืนนะคะแล้วก็กลับมาเข้าร่างเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีกระบวนการของการทำมัมมี่เกิดขึ้นแล้วก็แยกชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆเนี่ยเก็บไว้อย่างดีจะบอกว่าเล่มนี้นะเล่ากระบวนการการทำมัมมี่อย่างละเอียดมากเลยนะคะโดยเฉพาะมัมมี่ของ ผู้ที่เกิดในชั้นราชวงศ์หรือว่าชั้นกษัตริย์นะคะก็ค่อนข้างที่จะบรรยายละเอียดมากเลยนะคะใครจิตใจอ่อนไหวนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ มีเรื่องของการอย่างที่บอกว่าพูดเรื่องของการกลับชาติมาเกิดนะคะแล้วก็จะมีการตามหากันนะคะในชาติใหม่ด้วยนะคะจุดเริ่มต้นนะคะเล่าว่านางเอกของเรื่องนะคะก็คืออินวลานะคะได้เดินทางไปเที่ยวค่ะไปทัวร์ประเทศอียิปต์นะคะแล้วก็ได้ไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าดร.ราธานะคะที่ก็สุดท้ายนะคะก็จะพาเธอเนี่ยไปไขความลับนะคะเรื่องราวในอดีตชาติของเธอนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เธอเคยเกิดเป็นคนยุคโบราณนะคะในสมัยอียิปต์ของฟาโรห์รามเสสที่2นั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องราวก็จะดำเนินเรื่อยมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสอนนะคะเทคนิคการดูดวงดาวนะคะที่อาจจะโคจรมาบรรจบในจุดที่เหมาะสมแล้วก็จะก่อให้เกิดมนตราบางอย่างขึ้นได้นะคะแต่ว่าจะบอกว่าเล่มหนึ่งเนี่ยอารัมภบทนะคะพาเที่ยวอียิปต์ในแบบนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเล่ม2เล่มนี้นะคะอันนี้คือย้อนยุคนะคะไปอยู่ในสมัยอียิปต์โบราณนะคะแล้วก็เล่านะคะค่อนข้างจะละเอียดก็จะเป็นเรื่องราวของถ้าใครนะคะที่ชอบ ดื่มด่ำบรรยากาศของอียิปต์โบราณนะคะก็จะอยู่ในเล่มนี้ค่อนข้างเยอะกว่านะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะมองผ่านสายตาของนักท่องเที่ยวนะคะมันจะอยู่ในเล่มหนึ่งนะคะมากกว่าช่วงที่อารัมภบทนะคะก่อนที่นางเอกเนี่ยจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครแล้วก็กลับชาติมาเกิดนะคะก็ เนื่องจากว่าภาษามันสวยงามมากนะคะอาจจะบรรยายได้เชื่องช้าหรือว่าละเอียดนิดนึงนะคะอาจจะใครที่ชื่นชอบการดำเนินเรื่องที่ผ่านไปค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันอืดๆเอื่อยๆหน่อยนึงนะคะแต่ว่าสำหรับอิงเนี่ยก็ถ้าเล่มหนึ่งเนี่ยอาจจะอืดจริงในความรู้สึกอิงนะแต่ว่าเล่ม2เนี่ยคือพอเข้ายุคโบราณปุ๊บอะ สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้จบเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเป็น นิยายอีกเล่มนึงนะคะที่มีจุดจบได้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ดีนะคะแล้วก็เรื่องราวเกร็ดต่างๆนะคะที่นอกเหนือจากนิยายนะคะที่อิงไปค้นหามาเพิ่มเติมนะคะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอียิปต์โบราณนะคะแล้วก็เรื่องของการดูดวงดาวด้วยนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นข้อมูลนะคะที่ search หาได้จากอินเทอร์เน็ตวิกิพีเดียหรือว่า Google นะคะแต่ว่าวันนี้อิงก็จะมาเล่าสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะคะว่า มีเกร็ดบางอย่างนะคะที่ทั้งตรงนะคะแล้วก็ไม่ตรงกับในนิยายนะคะที่อิงเจอมาจากวิกิมีอะไรบ้างนะคะก็สำหรับเกร็ดแรกเลยนะคะที่อิงก็ได้ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะก็คือเรื่องราวนะคะของยุคสมัยของฟาโรห์รามเสสที่2นะคะคือในนิยายนะคะเล่าว่าฟาโรห์รามเสสที่2เนี่ยก็คือมีพระชายาเนาะพระมเหสีแล้วก็มีราชบุตรราชธิดาเนี่ยมากมายหลายองค์เลยนะคะแต่ว่าในนิยายเล่าว่า จากพระมเหสีเอกก็คือพระนางเนเฟอร์ตารีเนี่ยมีลูกสาวนะคะหรือว่าพระธิดาเพียงคนเดียวก็คือเมนเน่เยตามุนนะคะซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนะคะแล้วก็สำหรับพระมเหสีรองนะคะก็คืออิกโนเฟรตนะคะก็คือจะมีพระราชบุตรอยู่2คนนะคะก็คือไทเอมวาเซตนะคะแล้วก็เมอร์เนปตานะคะซึ่งเมอร์เนปตาเนี่ยก็เป็นฟาโรห์องค์ต่อไปนะคะที่ขึ้นครองบัลลังก์ถัดจากฟาโรห์รามเสสที่2นะคะในนิยายเนี่ยเล่าว่ามีตัวละครแค่นี้นะคะอื่นๆเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ถูกพูดถึงว่าเป็นราชบุตรนะคะเป็นราชธิดาแล้วก็เป็น มเหสีหรือว่าเป็นชายารองต่างๆไม่ได้เอ่ยชื่อมาเลยนะคะแต่พออิงไปค้นในวิกินะคะจริงๆแล้วพบว่านะคะอันนี้ตามวิกินะคะคือพระนางเนเฟอร์ตารีนะคะที่เป็นมเหสีเอกเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีราชบุตรด้วยนะคะแล้วก็มากกว่า1คนด้วยนะคะมีหลายคนเลยนะคะมีทั้งราชบุตรแล้วก็ราชธิดาเนี่ยอย่างน้อยน่าจะชาย3หญิง3เลยแหละ ไม่ได้มีราชธิดาองค์เดียว แค่ในนิยายเล่านะคะก็อันนี้นะคะเขาก็อาจจะว่ากันไปตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายเรื่องราวจริงหรือไม่จริงยังไงนะคะก็แต่อย่างที่บอกว่าจุดที่แตกต่างที่อิงค้นหาข้อมูลเจอนะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะใครนะคะจะเลือกเชื่อแบบในนิยายหรือว่าจะเลือกเชื่อแบบตามหลักฐานที่มีในปัจจุบันนะคะก็เอาตามสะดวกได้เลยนะคะก็เป็นหลักฐานที่ก็เป็นเกร็ดที่สนุกสนานที่มาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องราวของฟาโรห์รามเสสที่2นะคะก็ถือเป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ครองราชย์ยาวนานนะคะมีชื่อเสียงทางด้านของการรวบรวมดินแดนนะคะขยายอาณาจักรนั่นเองนะคะทำให้อียิปต์เนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รูปสลักนะคะที่มีประติมากรรมยิ่งใหญ่มากมายนะคะของฟาโรห์รามเสสที่2นะคะก็ยังมีอยู่ที่วิหารอาบูเซมเบลนะคะแล้วก็ที่หุบผากษัตริย์ด้วยนะคะใครที่ไปเที่ยวอียิปต์นะคะก็แวะไป ดูนะคะรูปสลักนะคะที่เขาสร้างในสมัยนั้นได้ค่ะ เกร็ดต่อมานะคะที่อิงก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาจากการค้นคว้านะคะคือในหนังสือเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าชื่อเรื่องมนตราแห่งดารานะคะก็จะเล่านะคะเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของกลุ่มดาวเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่านะคะกลุ่มดาวที่ถูกพูดถึงบ่อยมากนะคะนอกเหนือจากดาวหลักๆของตัวเอกนะ มีกลุ่มดาวนะคะที่ถูกพูดถึงบ่อยมากนะคะอยู่2กลุ่มดาวด้วยกันนะคะจากเล่มนี้ดาวแรกนะคะชื่อว่าดาวซิริอุสนะคะหรือว่าถ้าเป็นคนไทยเรียกนะคะก็จะเรียกว่ากลุ่มดาวโจรนะคะดาวซิริอุสเนี่ยนะคะที่มีความโดดเด่นหรือว่ามี ความสำคัญนะคะกับชาวอียิปต์โบราณมากนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นดาวดวงหนึ่งนะคะที่ส่องแสงสว่างมากที่สุดเลยดาวซิริอุสเนี่ยนะคะหลายๆที่นะคะอาจจะเรียกกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวสุนัขใหญ่นะคะ ดาวซิริอุสเนี่ยมีความสำคัญกับชาวอียิปต์โบราณมากนะคะ เพราะว่าเป็นดาวที่บ่งบอกถึง การปรับเปลี่ยนของฤดูด้วยนะคะ เขาว่ากันว่านะคะถ้าเห็นดาวซิริอุสนะคะ ขึ้นในยามรุ่งสางเมื่อไหร่นะคะ ก็จะหมายถึงการเดินทางเข้าสู่ช่วงเวลาน้ำหลากของแม่น้ำไนล์ในอียิปต์โบราณนั่นเองค่ะก็มีนะคะการใช้ประโยชน์มากมายนะคะจากกลุ่มดาวซิริอุสนะคะ โดยใช้เป็นสัญลักษณ์นำทางนะคะในการเดินทางเข้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิกก็ได้นะคะ หรือว่าใช้นะคะเพื่อระบุการเดินทางมาถึงของฤดูหนาวก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับอีกกลุ่มดาวหนึ่งนะคะ ก็เป็นกลุ่มดาวที่นะคะ ได้พูดถึงบ่อยมากในเล่มนี้นะคะ ก็คือกลุ่มดาวที่มีชื่อว่าโอริออนนะคะ หรือว่าอิงไป search มานะคะ บางที่ก็อาจจะอ่านว่าโอไรออนก็ได้นะคะ กลุ่มดาวโอไรออนนะคะ หรือกลุ่มดาวนายพรานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราคนไทยก็จะเรียกว่ากลุ่มดาวเต่านั่นเองค่ะ กลุ่มดาวนายพรานนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวฤกษ์นะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นได้จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งของเส้นศูนย์สูตรฟ้าพอดีค่ะ กลุ่มดาวนายพรานนะคะ ก็ตามชื่อนะคะนายพรานก็คือล่าสัตว์ใช่ไหมคะคือกลุ่มดาวนายพรานเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เป็นอย่างมากในการตามหาดาวอื่นค่ะ ก็คือ กลุ่มดาวนายพรานเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ในการบอกตำแหน่งนะคะของดาวดวงอื่นๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้ดาวซิริอุสด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ดาวแคสเตอร์แอนด์พอลักซ์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มดาวหนึ่งที่ใช้สำหรับบอกตำแหน่งดาวอื่นๆได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะก็เป็นเกร็ดเล็กๆนะคะที่อิงนะคะได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะมาจากนิยายเล่มนี้นะคะมนตราแห่งดารานะคะใครที่สนใจนะคะเป็นผลงานจากสำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมนะคะโดยนามปากกาลักษณวดีนะคะอีกหนึ่งนามปากกาของคุณทมยันตีนั่นเองค่ะใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอียิปต์โบราณนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาแล้วก็เรื่องราวของดวงดาวนะคะที่สวยงามสดใสนะคะก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะคะมนตราแห่งดารามีทั้งหมด2เล่มด้วยกันนะคะนี่ค่ะ เป็นนิยายที่ก็ยังคลาสสิกอยู่นะคะเพราะว่าเขียนมาตั้งแต่ปี 2012 นี่ก็ 10 ปีพอดีเลยนะคะก็ยังหาอ่านกันได้แล้วก็เนื้อหาก็ยังคลาสสิกมากค่ะแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องราวเพิ่มเติมอย่างที่อิงเล่าให้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟาโรห์รามเสสที่2นะคะหรือว่ากลุ่มดาวต่างๆนะคะก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แวะมาพูดคุยนะคะคอมเมนต์กับอิงได้นะคะแล้วก็ใครนะคะที่มีแหล่งข้อมูลดีๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะอิงก็จะพยายามนะคะไปตามหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็อ่านเพิ่มได้มากกว่านี้ค่ะเรื่องของอียิปต์ช่วงนี้อิงก็ชื่นชอบมากเลยค่ะสุดท้ายนี้ค่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่อง inkeysbookpacker กันด้วยนะคะอยากให้อิงรีวิวหนังสือเล่มไหนหรือว่าอยากจะให้เล่าเรื่องราวของหนังสือแบบไหนนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะถ้าอิงทำได้นะคะอิงจะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะมาแนะนำหนังสือให้ทุกคนได้ฟังกันอีกค่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ